ไม่มีพาสปอร์ตคน แต่ว่ามีหนังสือพาสปอร์ตรถนะคะ สามารถข้ามไปเที่ยวที่ประเทศลาวได้ไหมคลิปนี้มาดูกันค่ะคำตอบก็คือเพื่อนๆนะคะที่อ่ากำลังจะไปเที่ยวสปปลาวนะคะ แต่ว่าไม่มีพาสปอร์ตคนแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแค่หนังสือพาสปอร์ตรถนะคะ สามารถข้ามไปเที่ยวที่ประเทศลาวได้ไหมนะคะคำตอบก็คือว่าได้นะคะ เพียงแค่เรานะคะไปทำหนังสือผ่านแดนชั่วคราวนะคะ ตัวนี้นะคะอ่าหนังสือผ่านแดนชั่วคราวตัวนี้นะคะทำที่อ่าหน้าด่านได้เลยนะคะ ตัวนี้เขาจะมีอายุแค่อ่าอยู่ได้แค่สามวันสองคืนนะคะอ่าจะเป็นเอกสารขอนะคะ อันนี้คือไม่ได้ขอมานะคะ เพราะว่าเรามีพาสปอร์ตคนนะคะแต่ถ้าไปขอก็คือให้ไปขอที่อ่าขนส่งนะเอ้ยไม่ใช่ดิไอตรงหน้าด่านเลยนะคะของแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ที่มุกดาหารอ่าด่านมิตรภาพไทยลาวมุกดาหารก็จะอยู่ตรงหน้าด่านเลยตรงที่จอดรถนะคะนครพนมเหมือนกันก็อยู่หน้าด่านนะคะ แล้วก็อ่าหนองคายนะคะหนองคายนี่ก็เหมือนว่าจะทำที่อ่าที่ว่าการอำเภอนะคะ อุบลอุบลช่องเม็กก็อ่าหน้าด่านเลยนะคะค่าธรรมเนียมก็คือ ห้าสิบ บาทนะคะแต่ละที่หรือว่าถ้าเราไม่สะดวกก็คือฝากพี่เขาทำได้นะคะ ก็ตกใบละร้อยเองนะคะ คือพี่เขาดำเนินการให้หมดเลยนะคะ เพียงแค่เราส่ง คิว อาร์ code นะคะ คิว อาร์ code นี่เขาก็จะเขียนไว้ให้นะคะ คิว อาร์ code จะเป็นประมาณนี้จะให้กรอกนะคะรายละเอียดนะคะแล้วก็ส่ง คิว อาร์ code ให้ร้านค้านะคะ ในกรณีที่เราไม่สะดวกก็จะได้ ใบหนังสือบัตรผ่านแดนชั่วคราวมานะคะ ส่วนรถนี้นะคะก็จะมีอายุแค่ สิบห้า วัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือถ้าเราทำหนังสือผ่านแดนเล่มนี้กับตัวนี้ไปนะคะ จะอยู่ได้แค่ สาม วัน สอง คืนเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรสอบถามหรือว่าอยากได้รายละเอียดมากกว่านี้นะคะ ก็กดติดตามไปเลยเดี๋ยวจะเอามาเดี๋ยวจะมาอธิบายรายละเอียดให้นะคะ